เดี๋ยวครับผม chok TV วันนี้ผมจะมาทำการเล่นเกม พอพอเถอะ อ่าครับเพื่อนๆครับก็ขอกล่าวสวัสดีรอบที่สองเลยครับวันนี้ผม chok TV ก็จะมาทำการเล่นเกม Azur นั่นนะครับต่อกันโอเองเนาะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมน้องคนนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ขออ่านชื่อนะเพราะว่าชื่อน้องอ่านยากมากเลย ก็เป็นเรืออีเวนต์เนาะของรัสเซียผมได้มาต้น ปีมีนาแบบวะ เออช่างมัน ก็ผมเคยพูดไว้ในหลายคลิปหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้เปิดดูเหมือนกัน ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเอาเรือรัสเซียเนี่ยจะมาเล่นบ้างไม่ก็มารีวิวบ้างก็คลิปนี้มารีวิวน้องคนนี้กันนะครับ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าอาวุธถ้าเพื่อนๆจะติดเนี่ยเพื่อนๆไปหาดูตามเว็บที่เขารีวิวเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเป็นอาวุธของรัสเซียใช่ไหมผมเห็นด้วยกับเขา อันนี้ผมไม่ได้จะพยายามแบบแหวกแนวอะไรนะเพราะว่า คือ อันนี้ผมก็เห็นด้วยว่ามันต้องเป็นอาวุธเรือรัสเซียนะซึ่งเดี๋ยวผมจะอ่าวงกลมมาว่าอันไหนเป็นเรือที่อาวุธของรัสเซียไม่กูเมื่อกี้กูพูดเรือ ไอ้เหี้ย อ่าเดี๋ยวผมจะวงกลมให้นะครับว่าว่าไหนเป็นอาวุธของรัสเซียแล้วก็จะมี อันสองอันเนี้ยไอ้พวกพันท้ายพวกซ่อมบำรุงกับกระสุนอ่ะอันนี้ผมไปหาดูตามเว็บนะว่าเขาใช้แบบเนี้ยมันค่อนข้าง โอ พี ผมก็อ่ะใช้ตามนะมาดูทาง skill ว่าผมจะอธิบายแบบสั้นๆนะครับ skill แรกของน้องเนี่ยเมื่อน้องจะทำการยิงจะเพิ่มค่า เอฟ พี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วน้องจะ summon the world มาทุยไม่ใช่ น้องจะ summon เหมือนแบบเป็นตัวที่จะคอยยิงมาไอตัวคอยยิงเนี่ยมันจะช่วย slow ฝ่ายตรงข้ามแล้วเพิ่มอัตรา damage และอีกทางถ้าน้องยิงแล้วก็ฆ่าแบบเรือจมไปได้เนี่ยน้องจะสามารถเพิ่มไอค่า เอฟ พี ศูนย์ จุดอะไรวะดูดิ อ๋อไม่ใช่ศูนย์จุดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหก็เป็นอะไรที่ โอ พี กันมากเลย ส่วนอันเนี้ยเนี่ย จะ อะไรจะ เอาไม่ไม่คัดคัดคัด เนี่ยจะเป็น skill เหมือนแบบว่าถ้ามีพวกเรือรัสเซียอยู่ในตี้ของน้องเขาเนี่ยจะเพิ่มค่า defense เอ้ยเพิ่มค่าไอ้นี่ปืนหลังนะครับแล้วก็จะเพิ่มค่าไอ้เนี่ยผมอ่านไม่ออก สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องแล้วไอเนี้ยจะต้องเป็นไอ้นี่ของเออปืนรัสเซียด้วยนะคือแบบทั้งตี้อ่ะต้องใช้รัสเซียน่าจะเป็นเรือรัสเซียต้องเป็นปืนรัสเซียด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าว่าผมเนี่ยใช้ยังไงทำยังไงแต่ ไอ้ที่ผมรีวิวอ่ะคืออยากจะบอกเพื่อนๆก่อนว่า ผมอ่ะถ่ายไฮไลท์นะผมไม่ว่ามันจะดีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตอนเนี้ย มีปัญหาเรื่องเหมือนแบบมันก็เริ่มหนุนหน่วงหน่วงแบบหน่วงแล้วผมก็พยายามจะลบลบนู่นนั่นนี่แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ไม่เกิดผลเลย <laughs> โอ้โคตรเครียดมากเลยผมก็จะ พยายามทำให้มันแบบ โอเคที่สุดแล้วจะพยายามตัดส่วนไหนถ้าอันไหนมันแบบมันไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะผมก็ยอมแพ้นะท่านผู้ชมผมขอพูดตรงนี้เลยนะว่าถ้าไหนมันไม่ได้แล้วผมก็ยอมจริงๆนะโอเคเดี๋ยวไปดูรีวิวดีกว่า
どこ見てるの？こっちだよ。
これで少しは解放され。
どこ見てるの？こっちだよ。私の力。
私のパフォーマンス見せてやるわよ。
頑張っちゃうよ。私、もっともっと頑張っちゃうよ。
この程度。
私見せて
私の見せてやるっての。
私の力。
この程度、私が出るまで。
どこ見てるの？私こっちだよ。もっと頑張っちゃうよ。
私のパフォーマンス見せてやるわよ。
どこ見てるの？こっちだよ。
私のパフォーマンス見せてやるわよ。
まだまだっての。
ここからの攻撃
私のパフォーマンス
予測どこ見てるの？こっちだよ。どこ見てるの？こっちだよ。
見せてやるわよ。勝利の感触は。
どこ見てるの？こっちだよ。
私のパフォーマンス見せてやるわよ。
はじめまして。あらら、お姉ちゃんが忙しいからどこ見てるの？こっちだよ。頑張っちゃうよ。
私のパフォーマンス見せてやるわよ。
どこ見てるの？こっちだよ。
私のパフォーマンス見せてやるわよ。
ここからの攻撃予測できる。どこ見てるの？こっちだよ。どこ見てるの？こっちだよ。
เป็นยังไงอ้ายเป็นยังไงบ้าง อ่า ผมก็ทำสุดฝีมือแล้วนะ ผมคลิปก็อย่างที่ผมบอกแหละมันเป็นไฮไลท์นะ ผมก็ไม่รู้ว่าการทำไฮไลท์มันเป็นยังไงล่ะ อ้าว อันนี้ผมก็ เข้าสู่ช่วงช่วงท้ายแล้ว คลิปหน้าเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสทำตอนไหนเนาะ พูดง่ายๆเนาะตอนเนี้ย แต่น่าจะมีแพลนในหัวว่าจะทำเป็นน้องไลซิกนะ เพราะว่าน้องไลซิกเนี่ยแม่งโคตรโหด คือ อ่ะ อันนี้เอาปรับปรับเป็นปรับเสียงก่อน น้องไลซิกเนี่ยเป็นเรือ support ที่ไม่ใช่ support แม่งโหดมาก ทำไมผมรู้สึกว่าน้องเขาเหมือนไม่ใช่
すごく幸せな気分よ。
support เหมือนน้องเขาเป็นตัวทำลายอ่ะ คือยิงดีมากบางครั้งแบบจังหวะสำคัญน้องเขาเก็บเก็บกินหมดเลยอะ
なぜ？なぜだと思う？
โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าไม่ไลฟ์ซิกก็เดี๋ยวอาจจะ บอดเรือดีไหมวะช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำนานเลยตั้งแต่ไม่ได้ทำคิงคิงจอยเสร็จโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอกราบลาไปเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมจะรีบตัดเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะต้องทำเลยเปล่าโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ใหม่นะครับสวัสดีครับ